ไปเข้าเวรกับพ่อนะเข้าเวรก่อน
เอ้าก็ถ่ายวิดีโออยู่
เอาเข้าเวรอยู่เข้าเวรเลยเข้าเวร โอ้ แอปพลิเคชัน ดูคุณแม่เลยนะเดี๋ยวพ่อไปเข้าเวรกันอยู่กับคุณแม่นะ อยู่คุณแม่อยู่คุณแม่กอดติดเลยวันนี้กอดติดเลยอยู่กับคุณแม่ อยู่คุณแม่ เสียงดังคนเสียงดังอ๋อไปเข้าเวรกับพ่อนะตอนนี้เราจะไปเข้าเวรด้วยกันนะครับ ไปเข้าเวรด้วยกันสองคนไปด้วยกันสองคน หลังจากย้งยี้ดูคุณแม่หลับแล้วย้งยี้ดูคุณแม่หลับแล้ว หลับแล้ว ไปพ่อไม่เอาเสียงเล่นเจ็บ
พอละพอละ
หลับแล้วเอ๊ะ ไปเข้าเวรกับคุณพ่อนะเราก็ไปเข้าเวร